ไป ครับ สวัสดีครับผม วันนี้จะ ไปเที่ยวไหนพี่หวาน ฮะ <laughs>
ไปไหว้ปู่อือลือ
เออ ครับวันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวไปไหว้ปู่อือลือครับผม อยู่แม่น้ำ อยู่ก็บึงโขงหลงเนาะ
คงหลง
อยู่บึงโขงหลงครับ จะไปไหว้ ขอพรเนาะ
ขอรางวัลที่หนึ่ง
ขอรางวัลที่หนึ่งฮะ <laughs> ครับผม ตอนนี้ก็
ทำดีๆได้ขึ้นหรอกไม่ได้
กำลังเดินทางไปเนาะ วันที่อย่างนี้มัน12
สอง
เหรอวันนี้วันที่12 ฮะ
ทางนี้ หนูว่ามันเป็นเหมือนน้ำตกเลย
12 ตุลาคมฮะ
อันนี้ทางลงหาดคำสมบูรณ์
ถึงแล้วครับผม ใกล้จะถึงแล้วเนาะ
ไกลละไกลละ
อันนี้ทางลงหาดคำสมบูรณ์ครับ
คำสมบูรณ์
ถ้าดูป้ายก่อน
เหรอโนดูป้ายไหน
ไง
โอ้นี่
ทางคำฝาย
อ๋อเหรอ ศาลปู่อือลือ
นี่ไง สะพานควาย
<laughs>
ใช่ใช่ปะ
คาเฟ่ฟาร์มอ๋อซีเมนต์นะ
โอ้นี่เหรอ ไปทางนี้ก็ได้
ทางนี้ก็ได้ แล้วแต่เขาอยากไปขึ้นเรือทางพุทธก็ได้ไปทางพี่ก็ได้
อ๋อ
แล้วแต่เขามัก
เออ
ไกลๆมันอยู่ตรงกลางหมดเลย
เพราะว่า
เท่ากัน
ศาลปู่อือลือมันตั้งอยู่กลางบึงโขงหลง
อ๋อ
ไอ้ที่พี่หวานมาเคยมาเล่นไหม
มันมาเล่นนี่แหละฉันหนูตามได้
ตรงที่เรามากินก๋วยเตี๋ยวตอนนั้นมัน
ลอยน้ำตุ๊บป่องตุ๊บป่องตุ๊บป่อง
ไม่ใช่เนาะ
นี่นี่นี่ตรงนี้
ที่เรามากินก๋วยเตี๋ยวนะ
จ้า เราขับรถลงไปเลย
นี่ไงผ่านแล้วน้ำมันแห้งหลายแล้ว
วันหลังพ่อก็ต้องเอาสบู่ เอาถังมาล้างรถด้วย
เออ
หนูอยากมาเล่นหนูอยากเล่น
มันร้อนลูก
เอาแหมาด้วย
ไม่หนูอยากเล่
มาตอนนั้นเขาจะตึกแหอยู่นี่แหละ
น หนูอยากเล่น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 
ฝนตกเขาก็ ทอดแหอยู่ตรงนี้
อ๋อหนูอยากเล่น
มันเล่นไม่ได้มันโล่ง
เรือมีทุกจุดเนาะ
หลาย แม่นเมื่อเรียงกันสับหลาบ
อืม
พ่อหนูอยากขี่เรือ
ค่ะจะพาไปขี่เรือนะคะ
อันนี้อหย่างนะ
ศาลปู่อือลือศาลใหญ่
ศาลปูลือศาลใหญ่
ศาลใหญ่ปู่อือลือ
อืมหมวกนี่ก็เยอะแยะ
เอาเพิ่นคือปิดเอาบ่ได้ปิด
มันไม่ปิด
ถึงนะฮะตำหนักเจ้าปู่อือลือครับผมอ๋อ อันนี้อยู่นี่แล้วก็จะมีที่อยู่กลางน้ำอีกแมันวะ
บอนเที่ยว เอออยู่กลางน้ำ เข้าไป นี่อัน ทำนาคิน น้ำตกกินนารีที่เข้าไป
เขาอยู่ใกล้ๆกันนี่เหรอ
บ่ไกลแล้วอยู่คนละฟาก
เหรอ
เออแต่เฮายังบ่ทันข้าม
อ๋อ
ออกไปทางไอ้ตาดโทแหละ
เออ พริกหวานพาเที่ยว
<laughs>
<laughs>
ไกด์พริกหวาน
เออไก่พริกหวาน
อ้าวไม่เห็นตก
ถ่ายรูปก่อนเลย โอ้ตรงนี้ก็น่าทำ พริก ทำไมใส่หมวกปิดหน้ามันก็ไม่เห็นอะไร
อันนี้อันหนึ่งบอก
เอออันหนึ่ง บายสีอันหนึ่ง เออ
<laughs> ไปยังไงต่อกัน
เลยไปไหว้คน ไปเดินลูก
จุดถูกกันเนาะ
มันมีไฟบ่จ๊ะมีไฟ
ไหว้เลยป่ะครับ
อืมไหว้เลยนี่ก็ท่องคาถา
ไม่ใช่นี่บอก
เนี่ยเออไป
โอเค เรียบร้อย <laughs> ครับผม ไหว้ปู่อือลือศาลใหญ่เสร็จแล้วครับผม นี่เราจะไป
ขึ้นได้อยู่มาทางนี้สิ
ศาล กลางน้ำเนาะ อึ๊บ ไปนั่งเรือต่อครับผม อึ๊บ ลงเรือไปไหว้ศาลปู่อือลืออยู่กลางน้ำโขงนะครับที่แม่นกลางน้ำบึงโขงหลง <laughs> ลงอย่างเดียวเลย
มันอยู่ใกล้กัน
ถึงที่
มันไม่ใช่หมาเรานะเนี่ย
ลงเรือแล้วครับผม ไป
ไปใกล้ๆเดี๋ยวพี่หวานอุ้มไปด้วยเลยเนี่ย
ใช่ว่ะค่ะ
เจ้าถิ่น
เจอเจ้าถิ่นแล้วครับนี่ ไอโบ
ไอ้บูไอ้บู
ไอโบ
ไอ้บูไอ้บู
ตั้งชื่อให้เฉยเลย
ไอ้บู มีดีเดียวนะ
หนูไม่ร้อนเหรอคะ ไม่ร้อน จะไปไหนคะ
ไออยากลงเรือครับ
จะลงเรือ ลงเรืออยู่นี่ฮะจะคิดคนละร้อยด้วยจ้ะ จะไปสามที่ก็จะมีที่เกาะดอนโพ เกาะแก้วแล้วก็บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จ้ะ
ไป ไปเกาะดอนโพครับอ๋อจะไปทั้งสามที่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ ไปทั้งสามที่เลย ก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งจ้ะ เข้าโฮมแล้วลูกแล้วมาเข้าโฮมแล้ว น้ำเย็นๆในถังนะคะ ดื่มได้นะคะ
ไอ
หยิบกินเลยลูก
อยากเข้าห้องน้ำครับผม
ห้องน้ำเดินไปด้านนี้นะคะ ตรงไปเลยค่ะ
เนี่ย
คนละร้อย
ใช่ค่ะ อันนี้ 140
แม่บอกให้หนูหิวเหรอ
140
จ้ะ
เอาหนึ่งชุดก็พอไหว้ด้วยกัน
อ้ายหิวอย่าหนูไม่มีอะไร
ได้ค่ะ ได้เหมือนกัน
พลิกปะไปเยี่ยว
ไปเยี่ยวก่อนไปเข้าห้องน้ำ
ไม่ไม่ปวด
เข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
เอาลงไปไม่มี
ไปนู่นไม่มี
บน
ที่เยี่ยวน
ห้องน้ำนะ
เกาะไม่มีห้องน้ำนะคะ
ะ
เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยเลย ตรงไปด้านหน้าเลยค่ะ
ป้าไม่พาไปเข้าห้องน้ำ
อ๋อไออันนี้เราต้องเตรียมไปเองเหรอ
จ้า
อ๋อ
อันนี้อันเพิ่นนั่นจัดโต๊ะบวงสรวงกันเลยลามาตั้งไว้ค่ะโชว์จ้ะ
อ๋อครับแต่คือ
อันนี้คือเฮ็ดเฮาเฮ็ดใหม่ทำทุกวันจ้ะ
ที่เอาลงไปว่านะมีแต่ต้องเอาลงไป
แม่นจ้ะมีแต่แค่ชุดไหว้ทำส่ำนี้จ้ะ
อ๋อ ครับผม
เรือได้เลยค่ะ
ครับ
ไม่แม่อุ้มไหม เอา
ค่า คนละร้อยเนาะ
ใช่ครับ
ค่าลงเรือ นี่ถึงแล้วเย่
ไปค่ะ
ไป
ค่อยๆเดินนะลูกนะ ตกนะ
ถ้าดุน้ำ
โอ้คนนอนรออยู่ เรือเลย
กำลังเดินลงเรือครับผมไปไหว้ปู่อือลือนะฮะ
ไหน
ก
ปลา
็
เยอะไหม
เยอะ
ไอทางน้าที่ตรงจุด
นั่นไง
ไออะไรนะ
นู่นนู่น
บริการเขาบอกว่า
นู่นพี่
จะพาไป3 ที่เลยนะฮะ
นู่นมันว่าย
ไปค่ะเดินด้วยค่ะเดิน
ก็จำไม่ได้ว่ามีที่ไหนบ้างครับจะพาไป3ที่เลย ก็จะใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเนาะ ในการขี่ไปเกาะต่างๆ3เกาะนะฮะ
ขากลับมาขอเพิ่นตกปลาด้วยเลย
โอ้มีป่าด้วยฮะนี่น้ำใส โอ้บรรยากาศดีฮะ
เอาหลังพี่หวานต้องพกเบ็ดมาด้วยนะ
ตอนนี้เวลาประมาณจะ
พกเบ็ดมาด้วยมาตกปลาด้วย
11 โมง
เอามาตกปลา มันกิน
จะครึ่งแล้วฮะ
เอาก็กินสิ
ระยองระยองก็มาลงนี่เพิ่นได้6 ล้านกับหมู่เพิ่น
บอกครับ
หมู่เพิ่นได้12 ล้าน
อ๋อ
เพิ่นขอแบ่งน้ำหมู่ใบหนึ่งเพิ่นก็ได้น้ำหมู่อัน6 ล้าน
งวดนี้
มาลงนี่แหละครับ
ผมขอนะ
อ๋อก็แล้วแต่ว่า บุญวาสนาเฮาสิฮอดบ่
ล้างเท้าให้หนูหน่อยพ่อเท้าหนูเลอะล้างเท้าให้หนูนิดนึง
<laughs> ครับผม
อ๋ออะไรเหรอล้างเท้า เอา
หนูโดนตายแล้วลูก
นี่แหละ น้ำ
เฮ้ยหยิบท้องขึ้นไปไหว้น้ำในเรียกก็ฟอนอ่ะ
เดี๋ยวใส่ชูชีพก่อน ชูชีพเด็กเหรอ
โทรศัพท์มาเลย
มีไหม
ติด
นี่
เด็กอันข้างในสีแดงนะคะ
ใส่สู้ชีพน้ำเหรอ
ชูชีพเอาตัวนี้นะตัวนานี่นะครับเอาตัวนาปลดล็อกกันครับ
อ๋อนี่คือต้องใส่ทุกคนมันบ่ครับ
ครับ
ชูชีพน้ำนะฮะ
อ่ะ อันนี้ของทิพย์
เพื่อความปลอดภัยเนาะ
เดี๋ยว
ของหนูสีดำ
เจ้า
ใส่ชูชีพครับเพื่อความปลอดภัยเนาะต้องใส่ทุกคนครับ
กินเลยลูกกินแล้วจะได้แข็งแรง
ลงเรือนี่
แรง
safety
กินน้ำปูน้ำปลาน้ำแดงกินได้
ครับ นี่
ขอไหว้ปูกินเลย
<laughs> บรรยากาศดีฮะ
ไม่
ไปสามหม่องครับ
ส้มโอ
ครับผม
โอ้คนเลยอยู่ในขวด
จะพาไปสามที่ฮะ
พาไปสามที่ไปเกาะโพเกาะแก้ว
เกาะโพ
แล้วก็มาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เกาะ
ระวังระวังเหงือกฟิวเด้อ
นี่เรือเขาจอดเราอยู่หน้าเรือเราเห็นไหม
ครับ
นั่นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ฟิวแม่เกาะ
เกาะโพเกาะแก้วแล้วก็บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เหรอฮะ
เกาะแล้วผมเธออยู่
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ
ใครมาแล้วต้องได้ล้อต้องจอดเอาอ่ะ
จะไปสามที่ครับมีเกาะโพเกาะแก้วแล้วก็ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ
ไม่โผล่ต้องไปแค่ที่ตอนโต นี่ก็เลยจะพาไป
ลุยครับ
หนูแต่ไม่เหรอ
เหมาเรือ <laughs> เหมาลำเลยฮะ
นะ
นี่ เหมาลำครับผม แล้ว ถ้า ลงนี่แม่นบ่
เออนี่แหละลงมา
เห็นนั่นใต้ขาวเลยนะ
<laughs>
ถอดเสื้อชูชีพไปหัวเรือกันเลย
ไปลงแล้ว
เดินก้าวโอ้เก่งจังเลยว่ะ ขอเอาหางบัตรไปเสี่ยงโชคลอตเตอรี่เด้อ
อ๋อซื้อบัตรอยู่นี่บ่
ครับมันสิมีบัตร20 บาท
โอ้น้ำแดง
มาจับมือพ่อ
เดี๋ยวผมสิเอาเรือไปจอดทั้งพุ่นแล้วผมย่างเข้าไปหาเด้อ
ครับผม
จุดธูปถาม
เอารอแม่ก่อนแม่จะกางร่มให้
ไป
หนูยิ่งไม่ใส่เสื้อแขนยาว
นี่นะฮะแล้วก็จะเดินเข้าไปแล้วก็จะออกไปทางโน้นเลยไปท่าทางโน้นเลยนะ เพราะว่าเรือที่เรานั่งมาเขาจะ วิ่งไปโน่นแล้วก็ไปรออยู่ฝั่งโน้นครับผม
รีบเดิน
นะฮะ เกาะดอนโพ เสียงโชค เอา
เรารางวัลที่หนึ่ง
เอาสียัง เอาสียัง
พริกชอบสีอะไรพริก
เอาสีอะไร เอาสีอะไร
ถูกไหมลูกสีอะไรคะ
เอาสีไหนเอาจับเลย
เอาสีนี้
มาให้ลุงนะ
ให้ลุงเพลงถือ
มา
มาค่ะเดินค่ะ
หลานน้อยให้โชคพี่วานให้โชคครับผม
อะไรลูก
แค่ผู้ใหญ่3 คน10 บาท
ตกเดียว
มาค่ะ
เอาไว้
ค่าบริการจุดคัดกรองทางเข้าคนละ20แล้วไปเกาะอื่นเลย
บ่รู้เขาเคยมาแต่บ่อนเดียวบ่อนอื่นเขาบ่รู้
บ่
โอ้เป็นเอาทรายมาที่มา ปกติน้ำ
เอามาน้ำท่วมนี่ก็มีเหรอ
มี ได้เย็นใส่เกือบบูทอย่างเข้ามา
อ๋อ
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมาม
ถือทูบทั้งนี้นะครับ
ิ
ถือทูบแล้วเดี๋ยวผมพามา
สาธุ ในลำดับต่อไปเราท่านทั้งหลายจะสมาทานศีลห้าพร้อมกันดังๆนะครับ ปานาติสีเลนะนิโพติงยันติใต้องค์การบวงสรวงอัน จึงให้ท่านเจ้าภาพทุกท่านตั้งจิตตั้งใจดีๆนะครับ สาธุโอกาสะโอกาสะข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เอาของใส่ตะกร้าถวาย ถูกเขาถวายแล้วเขาเอาไปตั้ง
ทั้ง 16ชั้นฟ้าตุลาลัยทั้ง15ชั้นดินทั้ง14ชั้นบาดาลพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีพระแม่คงคานาคินีเทวีพร้อมด้วยเสนาอำมาตย์
ขอเลข ถวายไปทางนี้
ข้าทาสเจ้าบริพารนั้นเอกลามาติท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธา
เปิดฝาน้ำ เปิดฝาน้ำเอาถวายวางชิ้นหนึ่ง
พร้อมจิตพร้อมใจกันมาจัดพิธีเพลงคำบวงสรวงถวายเครื่องราชสักการะบูชา
น้ำไหม ไม่ใช่เห็นตั้งอยู่ตรงนี้ของใคร
ราชาพญาแก้วกัลยา
ไม่เราวางก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยลามโปรยเราถวายท่านก่อน นั่งคุกเข่า
พริก
นะ
หวานนั่ง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ไปตักใส่ โอเคเหรอ แล้วทูบเข้าดิ ทูบเข้าไป
อยากจะ
ยัง
นี่เด้อบ่เอาลงปูนะ
ครบไหมลูก
นับจากไอ้ สอง ท่าเรือ
จะทุกก่อนจะทุกก่อนลูก
สาธุก่อนพนมมือขึ้น เอาให้ลุงดูก่อนเลข8เอาวางลงค่ะ เอาลูกใหม่ค่ะ เลขอะไรคะ ขอดูหน่อยเลข5ค่ะเอาลงก่อนลูกเอาลงก่อน มาอีกหนึ่งลูกค่ะ หนึ่งลูกเอาหนึ่งลูกเอาวางลงหนึ่งลูก เลข8เลข8
ทั้งหลาย
อ่า
พอแล้วพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว
แม่มีน้ำด้วย
ค่ะ
พญานาคนะ พญานาคนะบึงโขงหลง
เดี๋ยวพ่อให้พ่อให้ หยิบ
มารับ
ปูเพิ่นชอบดอกไม้อย่างนี้ดอกดาวเรือง
นาบุญ ทุกคนด้วยเถิดพุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด
ไทยระยอง
เปิดด้วยนะโมพุทธายะ
ได้พบมาซ่อนนี่
เอาไป
มาถวาย
ครับให้โชคโชคมันมาให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขครับผม
จำตัวไม่ได้ว่าเป็นยังครับ เอา ข้ามอธิษฐานเนี่ย
เปิด
ที่เหลือก็เป็นต้นไม้ มาทางนี้
มาทางนี้ลูก
ขอเอาเด้ออธิษฐานขอเอา
ที่ละลูก
ทีละลูก ลูกแล้วก็เอาลงไป
สาม
กันเลยลูกแรกเหมือนกับพี่ฝานเลย
สอง
เอาให้เหมือนกันกับหลานเด้อ อะไร
เจ็ด
เลขเจ็ด
เจ็ด
สาม
2 7
บอกครูว่าเขามาจากไหนเด้อมาขออย่างกัน ได้สำเร็จ
ไหว้ปู่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะนี่อันนี้คือ
หันหน้ามาก่อนลูก
Action
action มองกล้องด้วย
ไป เดินเดินเดิน
ไปเดินเดินเดินอย่าไปใกล้มันจะตกมันจะตกลูก
ไปเร็ว ไปขึ้นเรือ ไป สถานที่ต่อไป ก็อย่างนี้ที่คนว่า
เกาะแก้ว
เกาะแก้ว
น้ำท่วมครับ
อ๋อน้ำท่วม ถึงแล้วฮะเกาะแก้ว แต่น้ำ
นี่
นี่ท่วมเนาะ
เกี่ยวครับ
พ่อทนไม่ได้พ่อลงเหมือนเดิม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ออกจากเกาะแก้วแล้วฮะ จะไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ต่อนะครับผม นี่พอดีพี่เขากำลังพาไปครับ ถึงแล้วครับผม อะไรบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะฮะ สถานที่สุดท้ายเนาะจะมีอยู่3สถานที่แรกนี่มันเกาะโพ เกาะดอนโพ แล้วก็เกาะแก้ว อันนี้ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับผม บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ขวดน้ำเปล่า บอกขอ มันมีโอกาสได้ขึ้นทั้งคู่ลังกาเข้ากับไปเอาอยู่ทั้งคู่ลังกามาร่วมกัน
โอ้ยอย่างเพื่อนของฉันไก่
เข้าสิ
หนึ่งสองสาม โอ้ย
เอาพริกไปโยนดิ
พี่จะโยนหรือให้แม่โยน
น้ำลูก
เอ้ย มากันดู
ใกล้ๆนี่กันดิ บทสมก็เป็นเซียนโยนหลุมเก่าเลย เรื่องนี่
จับเท้ายิง
ระดับเซียนในตำนาน
ยาก ตำแค่บาทนะ
นั่น
ได้
อุตส่าห์ยื้อใส่ยังดี
ได้ยังครับ
ถึงฝั่งเป็นที่เรียบร้อยครับผม นี่ถึงแล้ว ก็จะใช้เวลาไปทั้ง3ที่ก็จะประมาณ1ชั่วโมงนะฮะ ไปเกาะอย่างนะเกาะโพ
ดอนโพ
เกาะดอนโพครับไปเกาะดอนโพแล้วก็เกาะแก้วแล้วก็บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ ก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะไปที่ไกด์คนขับเรือ
เดี๋ยวมันจะชนมันจะกระเด้งเลยลูก
พาไปฮะ
เออกระเด้งเลยแล้วหนูก็ปิ้วไปเลย
ก็ถึงฝั่งเป็นที่เรียบร้อย
หนูจะกลับมาเอาของที่บนไว้มาถวาย
เฮ้ยเป็นบ่อยมากทีเดียว
นี่ครับ
นี่มันก่อน โอ้ยไปค่อยๆงานเด้อ
เดี๋ยวกลับมาใหม่ครับผม <laughs> ครับ ครับ
นามาหนาบักไม้บักเงาะบักลำไยกัน ปล่อยให้กินเลยครับเก็บเมื่อกินเลย
อ๋อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะครับเนาะ ก็เสร็จสิ้นภารกิจครับในการมาสักการะมาไหว้ปู่อือลือเนาะครับเนาะปู่อือลือนาคราชนะครับ ก็จะ ใช้เวลาในการขี่เรือไปสถานที่ต่างๆ3ที่เนาะ ก็จะใช้เวลาประมาณสัก1ชั่วโมงนะฮะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะครับเนาะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ